ลุ้นอีกแล้วจ้า นี่ อ้าว แต่ว่าไปหมดแล้วนะคะ นี่ไปหมดแล้ว ถูกกินค่ะ ถูกกิน อาหารอันโอชะของเจ้าบ้าน ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าก็ได้ลุ้นว่า อ๋อ มีเห็ดผึ้งหวานขึ้นนะคะพี่น้อง ไม่เห็นอีกแล้วเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้น เห็ดพิษก็มีจ้า เนี่ยเห็ดพิษขึ้น ตรงนู้นก็เห็ดพิษนะคะ เขาจะสีสดเห็นชัดเจนมาก ส่วนนี้ก็เห็ดอะไรไม่ทราบนะคะ มีคนเหยียบไป นี่ค่ะ อ๋อ นี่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  เจออีกดอกแล้วจ้า นี่จ้า นี่ นี่ เวลาก็ใกล้ 11 โมงแล้ว จะต้องรีบเดินกลับนะคะ นี่ค่ะ ก็มีอะไรมากินนะคะ กินหัวเหลือแต่ตอนี้เป็นต้น อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นานๆ เราจะได้เจอสักดอกนะคะ ป่านี้ เพราะว่ามีคนมาเก็บแล้ว โอ้โห อันนั้นเหมือนเป็นสีส้มๆ เห็ดพิษแน่นอนนะคะ แต่ว่าเจ้าบ้านเขาไม่ทราบว่าเขาก็กินนะคะ เขาอาจจะไปตายตรงไหนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็มีขึ้นตรึมนะคะ เห็ดอะไรก็ไม่ทราบจ้ะ อันนี้ ดูท่าจะแก่แล้วนะคะ เราก็ไม่เก็บ สงสัยเราไม่เจอเห็ดผึ้งหวานแล้วนะคะ ดอกเดียวสวยงามนั่นแหละ ที่เราเจอ อันนี้แก่ค่ะ มีคนมาเก็บแล้ว อ๋อ นี่ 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 อันนี้ถ้าจะได้อยู่นะคะ เล็ดลอดสายตามา นี่ค่ะ อ๋อ แต่ว่าด้านหนึ่งกวงไปแล้วนะคะ จิ้มไว้ตามเดิม ให้เจ้าบ้านกินค่ะ อาหารเจ้าบ้านเนาะ แบ่งกันกินพี่น้อง คนกินมั่ง เจ้าบ้านกินมั่ง เก็บแต่พอกินค่ะ ไม่ใช่เก็บแบบเยอะแยะตะแปะ แต่ถ้าอยู่กันหลายคนครอบครัวใหญ่ก็อาจจะต้องเก็บเยอะเนาะ แต่คุณแม่น้องข้าวเก็บไม่เก่งเนาะ มันก็จะแบบว่า อะไรอะ ครึ่งเน่าหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเน่า ครึ่งหนึ่งใช้ได้นะ เดี๋ยวพอนานๆไปเก่งอะ เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเก็บเฉพาะดอกตูมๆ อ้อๆ อวบๆ เท่านั้น ประมาณนั้นแหละค่ะ มันก็ฝึกกันไป อ๋อ นี่เราเห็นตรงนี้หนึ่งดอกใช่ไหม มาดูกัน นี่ นี่จ้า ใช่จริงๆนะคะ แต่ว่านิ่มไปแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ หัวใช้ได้อยู่เนาะ หัว เนี่ยค่ะ ก็แบบนี้แหละมั้งที่เขาตัดเอาแต่หัวไปอ่ะ <laughs> หัวใช้ได้อยู่ ป่าสะอาดสะอาดแบบนี้จะมองเห็นง่ายมากค่ะ อันนี้เราก็จะถึงทางออกแล้ว แต่เราจะเดินวนกลับแล้วกันนะ อันนี้ก็เหมือนใช่แต่ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยนี่ไง นี่จ้าเห็ดผึ้งหวาน นี่ เขาก็มาขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ขึ้นแปลกดิ ถูกกินไปนิดนึง นี่ก็ปิดไว้นะคะ โห เก็บเห็ดนี่มันก็แบบประมาณตาดีได้ตาร้าย อดอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> แถวนี้ข้างทางคงไปหมดแล้วแหละ ไม่มีให้เห็นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงที่เราเจอเห็ดมันปูอะ เห็ดมันปูดำอะ จะมีขึ้นอีกไหมคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนใช่นะ แต่ว่าคงไม่ใช่อะ ตรงเนี้ยที่เจอเห็ดมันปูดำอะ ไม่เห็นขึ้นอีกแล้วนะคะ เนี่ย มีแต่เห็ดส้มๆนั่นขึ้น นี่เห็ดอะไรเนาะ นี่ อันนี้แก่แล้วค่ะ นิ่มไปหมดแล้ว อ๋อ นี่จ้ะนี่ นี่ แบบนี้ นี่ยังไม่นิ่มค่ะ นี่ อยู่ข้างทางเดินค่ะ นี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเก่ารัดอะไรนั่นหรือเปล่าเนาะนี่ นี่จ้ะ ขาแดง หรือว่าเห็ดพริกไทยเนาะ มันเป็นสีแบบเนี้ย อันนี้มันไม่ดำอ่ะ จิ้มจิ้มนอนไม่ดำ เดี๋ยวก่อน เดินไปเดินมามาเจออีกดอกนะจ๊ะ นี่ อุ้ย อันนี้สวยนะคะพี่น้อง ดอกนี้สวยค่ะ สวยดอกนี้ ดูป่า สวยจ้ะ สวย สวยมาก ป่ะ เผื่อฟุกเจออีก2ดอก <laughs> เจออีกดอกหนึ่งนะคะ เผื่อฟุก ป่ะ เดินกัน เดินกัน นี่ เดินกันนะคะ โอ้ย เห็ดสีม่วง ไวโอเลตนั่นก็มีนะคะ นี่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  เคยถ่ายให้ดูปีที่แล้วนะคะ ที่บ้านก็ไม่ต้องข้าวนะคะ ไวโอเลต มีคนเคยกินแต่ภายหลังเขาก็ทำวิจัยว่ามีสารตกค้างนะคะ กินไม่ได้ สารตกค้างอันตรายต่อตับจ้า ก็ไม่แนะนำให้กิน เขาก็ไม่ได้เขียนนะว่ามันเป็นแบบกินไม่ได้ แต่เขาไม่แนะนำให้กินค่ะ นี่ อันนี้เหมือนเห็ดผึ้งหวานเลยพี่น้อง ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยค่ะ มีอยู่ดอกเดียวนะคะ ตะมูตะมิ โอ้ย เจอเห็ดพิษดอกใหญ่ใหญ่ จัมโบ้ไซส์ อ๋อ เดี๋ยวเราสงสัยป่านั้นมีนะฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปเดินฝั่งนู้นหน่อยเนาะ สัก10นาที ดูตรงนี้ก่อน เราต้องรีบเดินนะคะ ทำเวลา เวลาหมดแล้ว เพราะว่าจากป่าเนี่ยเดินไปตรงเมืองไกลอยู่นะคะ จะไปแวะห้องสมุดรับหนังสือด้วยค่ะ ยืมหนังสือไว้ อ้าว นี่นี่นี่ นี่จ้ะ นี่ พันจิ๋วนะคะ พันจิ๋วกำลังขึ้นเลยจ้ะ โอ้โห หักเปาะเลยค่ะ นี่ สวย สองดอกสวยมาก เพราะบางทีเราเดินรีบๆ เร่งๆ เราก็ไม่เห็นนะคะ <laughs> สายตาคนเฒ่าตัวเอง โห หาเห็ดมันต้องเดินใจเย็นๆ ละเอียดละออใจ มองซ้ายมองขวา ใบไม้มันก็เหมือนเห็ดนะ เหมือนดอกเห็ด นี่ นี่จ้ะ ข้างบนโดนกินแล้วแต่ตรงนี้สวยอยู่ อุ้ย ตรงนี้มีหลายดอกจ้า อ่อนๆ นี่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  ว้าว ตะมุตะมิ นี่นี่นี่ ตรงนี้อีก นี่จ้ะ นี่นี่นี่ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่นี่นี่ ตะมุตะมิ นี่ สวย แบบนี้สวยจ้ะ กี้วนมาเห็นตรงนี้ ตรงนี้ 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 นี่ตะมุตะมิจ้ะ ตะมุตะมิ นี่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  แบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้สวย นี่หัวแข็งอยู่นะ <laughs> บางทีก็ โอ้ นี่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  นี่เห็ดอะไรจ้า มาดูกัน อ๋อ แดงๆ แก่แล้วนะคะ วางไว้ เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดเกาลัดอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ค่อยรู้จักนะคะนี้ อันนี้เราก็เดินมาถึงตรงจุดที่เรา จุดที่เราเดินเข้าแล้วเนาะ ไป เราไปเดินฝั่งนู้นหน่อยนึงค่ะ ไปเจอกันฝั่งนู้น 10 นาที เดินมาเจออีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ <laughs> นี่ นี่ เกือบเหยียบค่ะ เขาขึ้นแบบนี้อ่ะ โอ้โห สวย สวยมาก นี่ค่ะ มีอยู่ดอกเดียวนะคะ ตรงนี้ มีอยู่ดอกเดียว <laughs> เดินไปเดินมาเขาก็อยู่ทางเดินเนี่ยนะคะ นี่ อยู่ทางเดินแบบเนี้ย จะเหยียบแล้วค่ะ ไป โอ้ย เราได้ดอกสวยๆ 2 ดอกนะคะวันนี้ ผัดกะเพราอร่อยแซ่บ พี่น้อง มาเจออีกแล้วนี่ ว้าว อันนี้เห็ดผึ้งเลือด พี่น้องจ๋า หูย สวยมาก เฮ้ย ตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง สวยมากๆเลย โอ้ย นี่แฝดนะคะ แฝด โอ้โห ขึ้นเป็นสามดอกพ่อแม่ลูกนะคะ อ่ะ ปิดไว้ หูย นี่ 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 สวย สวยขาตันเลยค่ะ นี่ หูย สวยมาก เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มด พี่แขกไม่ได้ไปไลฟ์ พี่แขก <laughs> มาทำคลิปนะคะ ไม่ได้ไปไลฟ์สดพี่แขก นี่ อุ้ย พี่น้องจ๋า ไปไลฟ์สดพี่ๆน้องๆ 2 วัน เหรียญหายไปครึ่งเหรียญ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้เด้อ คือแบบคิดเอาเอง นี่สวยสวย ใครว่าสวยกดไลค์ให้หน่อยจ้า ใครชอบกดไลค์ให้ด้วยจ้า ทักทายใต้คลิปนะคะ ให้ชัวร์กันไปเลย <laughs> อันนี้ยืมคำพี่นุชมา <laughs> ชัวร์ๆ ให้ชัวร์กันไปเลย กดกระดิ่งดิ้งดองจ้า ดิ้ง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 รัวๆเลยค่ะ ระฆังเลย <laughs> กดระฆังรัวๆเลยนะคะ โอเคจ้า สวยมาก เผื่อจะมีอีกเดี๋ยวดูนะ เดินอีกนิดเนาะตรงเนี้ย ตรงนี้เขาจะอยู่ติดถนนนะ เอาถุงวางตรงนี้แหละ ขี้เกียจหิ้วนะ ถุงก็หนักค่ะ เรากำลังจะเดินกลับด้วยแหละพี่น้องจ๋า อ๋อ ไม่เห็นนะคะ ไม่มีแล้ว สงสัยอันนั้นเล็ดลอดสายตากูรูเก็บเห็ดมานะจ๊ะ เล็ดลอดสายตา เนี่ย ไม่เห็นเลยจ้ะ พี่เขาบอกว่าช่วงนี้ก็มีเห็ดนางลมนางฟ้า โอ้ย คุณแม่น้องข้าวยังไม่เคยเห็นเห็ดนางลมนางฟ้าจริงๆ ที่เดนมาร์กเลยจ้ะ ที่ขึ้นตามธรรมชาติยังไม่เคยเจอนะคะ คนอื่นเขาแบบทำคลิปกันดังโป้งป้างนะคะ แม่น้องข้าวยังไม่เคยเจอค่ะ อันนี้อะไรเนาะนี่ อันนี้เฒ่าชราแก่ชราไปแล้วจ้ะ โอ้โห เห็ดผึ้งเลือด 3-4 ดอก หนัก หนักเหมือนกันค่ะ เพิ่มน้ำหนักให้ถุงเลยอะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้การเก็บเห็ดของเรา ก็คงจะต้องยุติไว้เพียงเท่านี้ อ๋อ มีดอกสุดท้ายนะคะ ก่อนจากลากันวันนี้ ว้าว เรามาเจอสองดอกสุดท้าย โอ้ย สวยๆ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ เราเก็บลากันแล้วค่ะ <laughs> เก็บลานะคะนี่ หุย สวยมาก อ่ะ เก็บลาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thank you for watching. Thank you for support my working. Thank you for ring the bell. นี่จ้ะ Yeah. Have a good day, have a good night, have a good morning, all of you. Be safety, be healthy, and be happy. See you again next video. Bye bye.